สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับ จะพาไปทานอาหารที่ป.ประมงซีฟู้ดนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านชื่อดังของเมืองพัทยานะครับ อยู่เส้นสุขุมวิทเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็ยังมีบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเองอะนะครับสำหรับอาหารก็จะเป็นอาหารไทยจีนนะครับ อาหารทะเลนะฮะ ซึ่งที่เราสั่งมาก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีปลากระพงมีต้มยำนะครับ แล้วก็มีปลาหมึกผัดฉ่านะครับ แล้วก็ปลาหมึกย่าง นะครับ แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับ หลายหลายรายการนะครับ แล้วแต่จะเลือกทานกันนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับก็จะมีรสชาติที่จัดจ้านไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะออกสไตล์จีนไทยนะครับ แล้วก็เน้นติดหวานนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบรสชาตินี้นะครับ ก็สามารถมาลิ้มลองได้นะครับ แล้วก็ภายในร้านเขาก็จะมีพวก อาร์ตทอยนะครับให้ดูด้วยนะครับสำหรับใครที่แวะเวียนไปพัทยาก็ไม่มีที่ไปก็แนะนำให้ไปกินร้านนี้นะครับ ร้านป.ประมงซีฟู้ดครับ สวัสดีครับ